โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กันกับช่อง TCG Nexus กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงของบล็อก แอล บี ศูนย์ สี่ นะครับ หรือว่าเป็นบล็อกของ Lyrical Mons Monsterio นะครับ ผมอ่านผิดขออภัยก็จะเป็นบล็อกเงือกนะครับ ก็ถ้าหากใครสนใจสั่งซื้อตัวบล็อกนี้ก็จะเป็นบล็อกละ พันเก้าร้อย บาท หรือว่าสั่งซื้อซิงเกิลก็สามารถติดต่อมาในเพจ TCG Nexus ได้เลยนะครับ มาขายของเสร็จแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เป็น deck อะไรครับฝั่งนั้น
เป็น deck เห็นเขาเรียกกันว่าแม่มดครับ ส่วนชื่อคุณอ่านออกไหมไหนคุณอ่านให้ฟังหน่อย
อืม ผมไม่รู้ <laughs> ก็เป็น deck อันนี้ deck ใหม่นะครับ ส่วนของผมเป็น deck เก่า เป็น deck Herminia ที่ได้รับตัว Dress Up หรือว่า Vanguard ชื่อเดิม แต่ว่าเป็นร่างใหม่นั่นเองนะครับผมนะ
Okay.
โอเคครับ นี่เราใช้สองใบนี้ครับ เป็น Triple Rare ของนี่สวยงามนะครับ มาขายของสักนิดนึงก็เป็นใบเริ่มก่อนเริ่มหลังแล้วกันสำหรับคลิปนี้ โอเคก็แปซิฟิก้าสีชมพูเริ่มก่อนแล้วก็สีเหลืองเริ่มหลังนะครับ อ่ะเชิญเลือกเลยครับ จับเบาๆหน่อยนะครับผมผมหยิบให้
ได้ครับ
ใบนี้นะครับโอเคครับนี่ปึ๊บอ่าชมพูครับ
ได้ครับ
ก็คือฝ่ายแม่มดเริ่มก่อนนั่นเองนะครับผม
เออคุณโดนผมผมเล่นชมพูผมต้องเลือกได้สีสีชมพูอยู่แล้ว
อ่า อุ้ยปากแซบ <laughs> โอเค มาผมเปลี่ยนมือเสร็จแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเรามา stand up Vanguard กัน stand up Vanguard ครับ
ครับ
เชิญเลยครับผม
เชิญจั่วครับทิ้งครับ
โอเคครับ
ไปผ่านเลยครับ
เชิญผม draw การ์ดผมทิ้งเกรดสามครับ นี่ใบนี้ไม่น่าคุ้นหน้า ride ครับผม skill ของตัวเริ่มครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ skill ของไลไลครับ soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ และจั่วหนึ่งใบ ผมไม่รู้ทำเพื่ออะไร แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกความสามารถหนึ่งให้ดู turn หน้าแล้วกัน
Okay.
อ่ะ โจมตีเลยครับ พลังแค่แปดพัน
ไม่ป้องกันครับ
ไรครับ ไม่ใช่ trigger ครับ
ดาเมจครับเยื่อ
จบ turn แล้ว
จั่วครับทุบทิ้งครับไร skill ครับเมื่อโดน ride ครับ เอาตัวมัน call ช่อง rear guard แล้วก็
โอเค
soul charge หนึ่งเออ
เอื้อไปแล้ว persona หนึ่งใบ
จบ turn ตัวนี้จะเข้า soul ครับ
โอเคครับ
หมื่นครับ
หมื่นกับแปดพัน
ใช่ครับ
อ่ารับรอบแรก
ฮึบ
อุ้ย no trigger อุ้ยไม่มี trigger
อือขอห้าพัน
ผมรู้สึกว่า deck คุณอันตรายมาก ผมกากไว้แล้วกัน
เดินครับเข้า soul
โอเคตามผมจั่วการ์ดครับ อ่ะ skill ของเกรดหนึ่งไล่ๆครับ ถ้าผมจะ ride เป็นเกรดสองตัวเนี่ยครับ มันจะ ride แบบไม่เสียมือถ้า soul ผมแห้ง อ่ะ ride ครับผมเป็นเกรดสองนี่ผมลงตัวใหม่เลย soul blast หนึ่งครับ ถ้าลงมาและ vanguard เป็นโทฟูนะครับ soul blast หนึ่งดูกองห้าใบ call เกรดสองต่ำกว่าได้โอเคผม call ตัวนี้ครับ ที่เหลือก็เข้ากองแล้วก็สับจริงๆมันสามารถเอาเกรดสามขึ้นไปขึ้นมือได้นะครับ ถ้าเราไม่ call เกรดสอง call ครับ เมื่อลงในช่วง main phase ครับ เราเอา soul หนึ่งใบลงหลุม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับ แล้วก็ call การ์ดที่ติดชื่อ powerful หรือ friend ได้หนึ่งใบครับผม นี่ผม call เกรดสาม
อืมคุณใส่เฟซหรือเปล่า
ผมจะใส่ทำไม
โอเคโอเค
<laughs> แล้วก็ใน turn นี้ผมจะไม่สามารถ call การ์ดจากในหลุมได้ละอ่ะผมจะตีละ ตีครับหมื่นแปดตัวนี้หมื่นแปดหมื่นสองและสองหมื่นสามแต่ผมสามารถหนึ่ง counter blast ปัดตัวนี้ห้าพันได้ได้เหตุตีคิดจุดเลยครับ
โอกาสครับ
หนึ่งได้ครับ
โอ้
อุ้ยหลักข้อใบนี้ครับ มันบังคับทำแหละครับ ก็คือถอด soul แล้วลุกขึ้นมา อ่ะตีเลยครับหมื่นสองข้างนี้สามารถเป็นสองหมื่นแปดได้ถ้าผมอยากทำ
ผมรู้สึกเริ่มแย่
คุณก็กาดตรงนี้มาซีหมื่นห้านะ
ๆหนึ่งใจครับ
เอ้ย เอาจริงเหรอ บอลโอ้โห
โอ้ บอลซะด้วย
โอ้โห
ได้มือคืนก็ยังโอเค
โอเคผมตีไม่เข้าผมตีเล่นๆผ่านเถอะเลยครับ
เข้าเถอะครับวืบจั่วหนึ่ง skill ครับ เอ่อมีเกียรติหนึ่งลงไปที่ชื่อต่างกันใน soul ที่ติดชื่อ
โอเค
ถ้าจะ ride เป็นคนนี้ ride แบบไม่ต้องจ่าย
อ่าติดชื่อนี่คือเดี๋ยวผมวงเล็บให้นะว่ามันคือติดชื่ออะไรมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่านค่อนข้างง่ายอยู่อ่ะเชิญเลย
โอเคโอ้ครับผมเมื่อลงครับ counter blast หนึ่ง search เกรดสองลงไปที่ติดชื่อคนนี้ครับ
โอเคครับ
ผมขอได้ฮิวฮิวได้ไหม
เฮ้ย
search ขึ้นมือครับปึ๊บก็ skill ครับ rest มันถ้า van เป็นเกรดสามขึ้นไปที่ติดชื่อเอาหลุมเข้า soul ไปหนึ่ง
โอเค
vanguard บวกห้าพันจนจบ turn ตูมตูม พอครับ skill ครับ
ครับผม
ถ้า van เป็นเกรดสามขึ้นไปติดชื่อคนนี้เอามันกับ rear guard ใบอื่นเข้า soul ก็
อืม
van บวกห้าพันแล้วก็จั่วหนึ่ง
เฮ้ยคุณนี่ปั๊มพลังแวนมันต้องมีอะไรแน่เลย
ใช่ครับ skill van ครับ active counter blast หนึ่งครับ call เกรดสองลงไปที่ชื่อต่างกันแล้วติด ทีมมันครับปั๊บปุ๊บ
โอเคครับผม เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ฟืบฟืบ
เฮ้ย เดี๋ยวเอาตัวเริ่มมาตี
คุณงงไหม
ผมงงสิพลังแค่หกพันจะตีอะไรผมเข้า
เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วก็ vanguard จะบวกห้าพันจนจบ turn
โอเคครับ
พอครับ
มาเลย
โอเค battle ครับ van ตีครับ skill van
อืม
เมื่อ van ตีแล้วไม่ถูก boost
อือฮึ
ชี้ rear guard เกรดสองลงไปที่ชื่อต่างกันแล้วติด ทีมมันครับปุ๊บ
อ่าติดทีมมัน
พลังจะเท่า vanguard skill คนนี้ครับเมื่อโดนชี้โดย vanguard ถ้า van พลังเกิน สองหมื่นสามพัน หงาย dam หนึ่ง soul charge หนึ่งโอ้โห
โอเค อุ้ย อาการอย่างนี้ผม
โอ้ยฮิว
อ่ะสองพันแปดนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมไม่ป้องกันแล้วกัน
เช็คครับโอ้
อื้อหือ
บอลมาเลย
นะตามผมบ้างผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ตีครับ สองหมื่นแปดพัน vanguard
ผม intercept ก่อนและป้องกันด้วยเพิ่มอีกหมื่นห้าครับ
ครับตีครับ สองหมื่นแปดพัน คูณสอง ห้าหมื่นหกพัน
damage แล้วกันโอ้ยจอก
skill ครับเมื่อมันตีหรือ boost เสร็จถ้า van พลังเกิน
ครับผม
สองหมื่นสามพัน ก็จะ เอา rear guard ที่ชื่อต่างกันที่ติด
อ่ะติดตีมัน
ครับผม
อ่ะ
ผมเอาเป็นคนนี้ เข้า soul
ครับผม
ได้จั่วหนึ่ง
อืม
ผ่านเลยครับ
เด็ก concept คือเน้นก๊อปพลัง van สินะ
ใช่ครับ
เหมือนเด็กๆนึงเลยแต่ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันอ่ะ <laughs> ผมขอ ride ครับผม skill เหมือนกันครับกับเกมหนึ่งก็คือถ้าจะ ride เฮอร์มีเอล เฮอร์มีเอลที่เป็นเกรดสามร่างเก่าจะไม่ต้องทิ้งมือแต่ว่าตัวใหม่มี skill dress up ครับก็คือจะถือว่าเป็นร่างเก่าด้วยอ่ะ ride ครับผมผมลงตัวนี้ก่อน skill ครับหนึ่ง soul blast ครับผมดูกองห้าใบอันนี้ผมเลือกสามขึ้นไปแต่มันจะไม่ call นะครับมันจะเอาขึ้นมือแทน
ครับผม
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งนี่ผมเอา persona มาเล่นกับคุณก่อน
นี้นี่เอง
ได้แล้วคุณผมมีการ์ดเทพ ผมจะแสดงให้ดูนี่น้องหัวม่วง
โอ้ย
น้องหัวม่วงผมชอบมากผมเล่น deck นี้เพราะน้องเลยอ่ะจะตีละ boost ครับแล้วก็โจมตีครับ skill ของด้านหลังก่อนครับหนึ่ง counter blast ครับ ผมจะเลือกข้างหน้าตัวที่ boost นะครับบวกพลัง ห้าพัน ได้ จากนั้น skill ของน้องหัวม่วงครับสอง counter blast ครับบวกอีกหมื่นหนึ่งครับ อ่ะ skill มันคือ powerful ครับ powerful คือถ้าไม่มีการใน soul skill มันจะเกิดนะครับไอ้พวกเนี้ยอ่ะไอ้ตัวนี้ก็จะบวกหมื่นหนึ่งแล้วก็ถ้า van ผมเป็นเกรดสามผมจะ drive check เป็น
เรียได้เช็คได้
ใช่แล้ว
ไม่ป้องกันครับ
เช็คเดอะไดรครับ ไม่มีครับ
damage front ครับแถวหน้าบวกหนึ่งหมื่น
เก่งอยู่ คุณนี่เก่งอยู่นะเนี่ย อ่ะ ผมเอา rear guard ตีก่อน skill ครับ ก็จ่ายหนึ่ง counter blast แต่ว่า skill ของเฮอร์มิเนียครับ text con ถ้าในช่วง Battle Phase เราครับ ถ้าเรามี dam คว่ำสามใบ text auto ครับ ก็คือแถวหน้าที่เป็น powerful ที่เป็น text auto ถ้าถ้าจะถ้าจะจ่าย blast นะครับ จะลดลงหนึ่งก็คือผมไม่ต้องจ่ายละ ตัวที่บอกว่าผมเลือกหนึ่งเป้าพลังห้าพันแล้วก็ตัวมันจะได้เทคว่าตีที่จั่ว ผมให้ด้านหลัง เพราะมันให้ตัวเองไม่ได้ มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบแปดของหมื่นหนึ่งคิดจั่ว
โอเคครับ
อ้ออันนี้ผมต้องลุกด้วย ไม่บังคับ
กาครับ
โอเค ยังไงครับตรงนี้
ผม intercept
สองได้
สองได้
ผมยัด van ทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่มี rear ให้ยัดโอ้ยได้บอดผ่าน
โอ้โห
turn ครับ
อ๋อโอเค
ผมยังผมยังไม่ลุก ผมเก็บไว้ก่อน อาวุธ
จั่วครับปึ๊บยี่สิบหกครับไม่เปิดครับแต่ว่าผม
อะไรอ่ะ
กองศักดิ์สิทธิ์
คุณคุณเหลี่ยมอย่างนั้นเหรอ คุณบอกไม่เพอแต่นี่คืออะไร
ตีจั่วหนึ่งบูมบวกหมื่นก็ลงครับผม ปึ๊บ
เฮ้ยอัน
อันนี้มโนครับชี้ unit หนึ่งคนบวกหมื่นจนจบ turn ชี้ vanguard ครับบูม
ใบเก่าเนี่ยนะ ใบเก่าเนี่ยนะ คุณใส่มาแค่นี้สินะ
สิบครับ rest เก็บเข้า soul ปึ๊บ van บวกอีกห้าพันครับอุ้ยคุณโดนบวก
คุณจัดการยังไง
อ่ากด text vanguard ครับ
ครับผม
คอมบาร์ผมเลือก call เป็นเกรดสองกับเกรดศูนย์นี่ตัวเริ่มผม
คุณเอาตัวเริ่มมาตีผมอีกเหรอ
ลงตรงนี้กับตรงนี้
เอ๊ะ ตำแหน่งแปลกๆครับคุณ ทำไมคุณเอาเกรดสองไว้หลังแวน หรือมันจะตีได้ หรือมันจะตีได้ บ้าเลย
คุณรู้ได้อย่างไร
เอาผมอ่านเทคมา
อ๋อ คอครับ
ครับผม
ก็คอครับ
เฮ้ย
skill ครับ counter blast หนึ่ง บวก van ห้าพันอ่าเมื่อกี้ van จะบวกห้าพันด้วยครับจบเลย
แวนบวกไปสองหมื่นห้าแล้ว
โอเค
โอเค
van เกินสองหมื่นสามขึ้น
มันเกินไปไกลแล้ว ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ไม่ได้นับด้วย
van ตีครับ skill ครับชี้คนนี้อ่าถ้า van อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าพลัง van เกินสามหมื่นสามขึ้นไป soul blast สองใบ
อ่ะ โอเคครับ
ปิง rear guard ที่อยู่ข้างหลัง van แล้วก็ติดชื่อแล้วเป็นอ่าจะทำการตีได้แล้วก็มี drive check เหมือนคุณ
โอ้ย คุณก๊อฟผมเหรอ
ก็ skill คนนี้ครับเมื่อโดนเลือกจาก vanguard ไป
อ่ะ counter charge
ชาร์จ heal ครับจึงอุ้ยชาร์จหลบ
อุ้ยชาร์จเงินอีกแล้ว เกมการนี่เตี๋ยวนี้ตีแรงขนาดนี้เลยวะเนี่ย นะ ผมขอ perfect guard ก่อนละกัน ทิ้งครับผม
โอเคครับพี
คุณโยนไหน
ทุกอย่างข้างหลังครับ
โอ้ย หนักข้อ
ซึม
คุณใจเย็นๆนะ
ซึม
คุณใจเย็น
เช็คอีกใบหนึ่งโอ้ ผมให้ทุกอย่างตรงนี้ไปเลยครับโอ
โอเคครับ โอ้โห นี่คุณ
้
คุณบ้าพลังมาก
ตีครับ เจ็ดแปดหนึ่งได้สามครี
ผมมีใบ
โอเคครับ
<laughs> ผมทิ้ง front เลย
เช็คครับไม่มีหมดแล้ว
ดีแล้วหมดแล้วอ่ะ <laughs> อย่ามีเลย
อ่าอันนี้มันห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดสิบห้าเจ็ดหมื่น
แล้วก็ ใช่ครับ persona ปุ๊บปุ๊บเจ็ดหมื่นหนึ่ง
damage check ครับ
เช็คอะไร
โอ้โอ้เด็กอะไรอ่ะ
ห้าแปดบวก
สดใจ
เจ็ดหมื่นแปดครับ vanguard
ผมผมปล่อยยาวๆเลย
แล้วก็ skill ครับ ดูด ทุกคน หาเม็ด
โอเคครับ
ปุ๊บปุ๊บอุปกรณ์เยอะส่วน
อืมเป็น deck ที่มีขากลับด้วยนะครับเนี่ย
ผ่านเลยครับ
จั่วเยอะมากมาผมต้องปิด turn นี้แล้วสินะ
ใช่แล้ว
ผมปิดไม่ได้ผมน่าจะแพ้ผม persona ride ก่อนเลยแล้วกัน มาจั่วการ์ดครับแล้วก็พลังแถวหน้าหนึ่งหมื่น ทำเสียงเหนื่อยใจไว้ก่อน ผมมีการ์ดใบนี้อยู่คุณ นี่หัวม่วงอีกแล้ว skill หัวม่วงครับ Active Soul Blast ครับ บวกพลังให้ vanguard ห้าพันได้ที่ผมใช้เพราะผมอยากต้องการทำให้ soul มันหมดนั่นเอง
หรือบางคนเขาก็เอาของคุณมาได้ในเด็กนี้
อ่าใช่ text text แรกอะ <laughs> พอ soul มันน่าจะล้นมากๆโอเคผมตีละ อันนี้ผม boost ไปเลยครับมันจะเป็นยี่สิบอ่าสามสิบ skill ครับ จ่ายสอง counter blast แต่ว่าผมมี dam คว่ำสามใบแล้วถูกไหมจะจ่ายแค่หนึ่ง counter blast ครับ
สองไป
แล้วก็บวกหมื่นหนึ่งและจะสามารถ drive check เป็น บวกหมื่นนี้จนจบ turn นะครับถ้าผมลุกมาก็ยังได้พลังอยู่โจมตีเลยครับพลังสี่หมื่น drive เป็น
สี่หมื่น โนกาครับ
เอาคุณท้าทายอำนาจคุณโดนครี
โอ้ย
<laughs> คี van ครับส่วนพลังเดี๋ยวมันจะลุกอยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามันจะไม่ลุกอ่ะผมให้คีตัวเนี้ย แต่พลังเนี่ยผมให้อีกตัวหนึ่ง
อืมสอง
สอง damage ครับ
ไปครับปุ๊บพีจีเอื้อโอ้โห
โอ้ย หนักข้อนะครับเนี่ย
สอง
ตีครับสี่หมื่นแปดเหมือนเดิมครับจ่ายคอร์สครับหนึ่ง counter blast บวกหมื่นครับ สี่หมื่นแปดครับ drive check เป็น
สี่หมื่นแปดกาครับปุ๊บอันนี้สี่หมื่นสาม
เฮ้ย
เข้าอยู่
แล้วก็
ได้หนึ่งได้
ปึ๊บขออีกห้าพันถึงจะได้เดียว
ห้าพัน
หนึ่งไดครับ
ไก่เข้า
ปึ๊บ รอดตัวไป แต่ผมคิดว่าผมจะจบเหรอตีเลยครับ skill ของด้านหลังครับถ้าไม่มี soul แถวหน้าผมจะบวกสองพันไม่รู้บวกทำไมอ่ะ
ไก่ตีเข้า
<laughs> ใช่บวกให้ van ตีเข้าถูกต้องครับ van จะเป็นสามหมื่นแปดครับผม
Perfect guard ครับ
โอเค
ใบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอีกใบต้องเป็นกระจกพิมพ์ได้ครับอุ้ย
ทิ้งมือหนึ่งใบครับปุ๊บ
over trigger ครับคุณมี over แดงผมก็มี over ครับผม
ผมคาโต๊ะอะไรอย่างงี้
<laughs> ผมร้อยล้านตัวนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมต้องลุกก่อนผมมีกรรมการอยู่ข้างๆ <laughs> ชอบลืมตัวเนี้ยอ่ะ over trigger ของอันนี้ครับก็ผมจั่วก่อนแล้วก็หนึ่งร้อยล้านตรงนี้แล้วผมจะขุดอะไรก็ได้ผมขุด พี จี มาก่อน
แล้วก็คีย์หนึ่ง
แล้วก็คลิกผมให้ตรงนี้เลย อ่ะคีย์ตรงนี้
อ่า
แล้วก็อันนี้ผมถือเป็นร้อยล้านแล้วกันนะ อ่ะเคาน์เตอร์ไม่พอแล้วก็อีกได้หนึ่งครับ skill ครับเฮอร์มิเนียก็เมื่อตีเสร็จ สามารถทิ้งมือหนึ่งที่เป็นเฮอร์มิเนียได้แต่ว่าถ้า persona ผมเปลี่ยนคอร์สครับเป็นหนึ่ง ซี บี ได้ก็คือจาก skill บนด้วยก็ทำให้เท่ากับว่าผมไม่ต้องจ่ายอะไรเลยปึ๊บ แล้ว skill นี้ครับ เมื่อ boost เสร็จ ผมสามารถเอาเข้าใต้กองและ counter charge ซึ่งแปลว่าผมจะสามารถ drive check ได้อีกรอบนึง
หนึ่งร้อยล้านสองคีย์ไดเช็ค
ใช่
บ้านะ
บวกสองหมื่นด้วยหนึ่งร้อยล้าน
แล้วคุณคิดว่าผมมี พี จี ไหมโอกาส
<laughs> หิวครับผม พลังอีกข้างครับ
ดาเมจ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ deck เฮอร์มิเนียและ deck ชื่อ deck น้องชื่ออะไรนะ
ชาเมา
ชาเมาชามอสชาเมา
ชาเมาชามอ
ชาเมาโอเคครับ ก็เป็น deck น้องแม่มดน้องใหม่ที่เป็น meta ในตอนนี้นั่นเองนะครับ ก็หากใครชอบใจก็สามารถกดไลค์กด subscribe ช่อง TCG Nexus ได้สำหรับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับผม